เย็นนะ
อะไรคะพี่หวน
เอา ไอเนี่ยพี่ฝนตรงข้ามเดอะซีนมันจะมีร้าน ไออะไรอะเขาขายติ่มซำเป็ดอะไร
นี่แหละ
อ๋อที่เราไปกินร้านนั้น
ร้านนี้ใช่ป่ะทำไมไม่ซื้อน้ำมา
ใช่ อ้าวเดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้
น้ำแกงมะนาวดองอะ
น้ำแกงโอเค
โอเคมะนาว
กินมะนาวยกมะนาว
แต่ติ่มมะนาวดอง
ได้ค่ะอะไรอีกไหม
อะไรอีกที อ่า
พี่หวนมีชุดไหมคะนะลองตี
เอา พี่เต๋าเอาพิซซ่าพับก็ได้ค่ะ
พี่สั่งพี่หวนต้องซื้อถุงด้วยพิซซ่าเป็นถาด
ไม่พิซซ่าพับมันจะมีอันนี้มันเป็น อะไรอะ ซอส Truffle Island
โอเคนึกออกค่ะ ค่ะ ป้าจดยัง
จริงป่ะ
ยังไม่ได้แก่ขนาดว่า
ไปกันไหม
เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะ
ถ้ามีร้านขายยาไหมคะ
มี
ก็ยาละลายเสมหะ
มี
นี่คือเจ็บคอ
มีแล้วไม่เจ็บคอแต่ทำไมเสียงยังไม่มีก็ไม่รู้อ่ะ
มีเสลดเปล่า
พูด
ก็เป็นหวัดเปล่า กินน้ำเยอะ
มีอะไรอยู่
กินน้ำอุ่นบ้างไหม
บวม
ไม่ได้กินน้ำอุ่น
น้ำธรรมดา
อ่ะยาแก้อักเสบไปแล้ว
เดี๋ยว แก้อักเสบไม่ควรใช่ปะแก้อักเสบกินไม่ครบโดสเดี๋ยวดื้อยา
หมอต้องถามว่า ถ้าเรากินแล้วมันดื้อยา
ทำไงดี
กินไม่ครบโดสอะดื้อยา
ๆแก้อักเสบต้องกินให้มันครบ
ใช่ครบ
ของมันอะ
ไอเหลืองแดงใช่ป่ะไออันนั้นอะ แก้อักเสบ
แก้อักเสบลดเสมหะ แต่ก็อยากกินแก้อักเสบ
กินก็ได้นะ
แก้เจ็บคอเรียกอะไรอะ
สเต็ปซิล
ไม่ใช่อีกอันหนึงอะ
กินให้หมด
กินให้หมดแผง
ไมบาซิน
เออไมบาซินแก้อะไรเจ็บคอปะ
แค่เจ็บคอ
แก้ไอแก้
ไมบาซิน
ละลายเสมหะ
เออ ไมบาซินหนูเคยกินยังอะ
ของอะไร
ไมบาซิน
มันเป็นแค่ยาอมอะไร
มีหมดแล้วอะ ยาผ่านไป3 วันแล้ว
3 วันละ
เป็นโรงพยาบาลไม่ดีเปลี่ยนโรงพยาบาล